ครับ
รองรับหรือว่าเป็นเวทีสำหรับผลผลิตของโครงการก็คือ Sport Hero
สปอร์ตฮีโร่
เพราะว่าก็จะเป็นเวทีให้น้องๆที่อยู่ในโครงการนี้ได้แสดงฝีไม้ลายมือด้วยเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง
ก็อย่างที่ผมพูดไง อย่างที่ผมพูดไงที่เป็นพื้นฐาน
อืม ครับ
ที่สร้างนักกีฬาชัดเจนมากครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติบางคนโตจากสปอร์ตฮีโร่แล้วเข้ามากีฬา
อืม
เยาวชนแห่งชาติเห็นว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนักกีฬาจากโครงการสปอร์ตฮีโร่นี่
อืม
กวาดเหรียญ
ใช่
คืออาจจะกระจายไปเล่นในหลายจังหวัดแต่
หลายจังหวัด
มารวมๆกันแล้วเนี่ยพวกนักกีฬาจากสปอร์ตฮีโร่กวาดเหรียญเยอะมาก
ใช่ใช่
เป็นโครงการที่ที่คนคิดคิดได้
ต้องให้เครดิตนะเฮียรัต
อืม
ดีมาก
คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยไอ้ยุทธศาสตร์เรื่องของโครงการสปอร์ตฮีโร่นี่จัดตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นโครงการตามยุทธศาสตร์สี่ปีสร้างกีฬาชาติแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเม็ดเงินก็ได้มาจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสคลจากกระทรวงการคลัง
อืม
ปีปีหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับก็ถือว่าคือให้เด็กๆระดับยุวชนเยาวชนมีเงินเดือนถึงแม้ว่าเดือนหนึ่งจะไม่มากมายประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ แต่ก็เป็นกำลังใจ
คนคิดใช่คุณกนกพันธ์ใช่ไหมคนคิดโครงการน่าจะใช่นะ
ก็
ในยุคในยุคของคุณกนกพันธ์ด้วย
ในยุคของของคุณกนกพันธ์นี่แหละ
คุณกนกพันธ์
ครับ
เดี๋ยวผมต้องถามอย่างนี้ก่อนเพราะว่าอย่างโครงการ Sport Hero ทั้งสามท่านบอกว่าเป็นโครงการที่ดีถูกต้องไหมครับ
ฮะ
ครับ
แต่นี้พูดถึงโครงการที่อย่าง Sport Hero เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอะไรกับเด็กที่ไม่เข้าโครงการ มันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนและการคัดเลือกเขาเลือกเขาเลือกคัดเลือกยังไงฮะ
เขามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกคือ สิบหกชนิดกีฬาสำหรับคนคนที่เข้าโครงการสปอร์ตฮีโร่เนี่ยเป็นประเภทบุคคล
ต้องเป็นกีฬาบุคคลก่อนอย่างแรก
สิบสี่ชนิดก่อนนะครับ
ครับ
จะเน้นไปที่กีฬาบุคคล
แล้วก็
ต้องเด่นขึ้นมาจากประเภทบุคคล
ด้วย อืม ครับ
ใช่ คือถ้าติด เป็นนักกีฬาในโครงการเนี่ยสิ่งหนึ่งคุณบอยนักกีฬาเหล่านี้จะสบายใจก็คือได้รับเม็ดเงินทุกเดือนซึ่งเงินจะไม่มากแต่ระดับยุวชนเยาวชนเนี่ยถือว่ามีความหมายมากนะครับพอเริ่ม
อืม
มีความสามารถเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะได้เม็ดเงินเพิ่มขึ้นซึ่งถ้าเราดูจากตัวอย่างอย่างน้องเมรัชนก
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการของโครงการสปอร์ตฮีโร่ชัดเจนเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุข
เยอะเยอะ
นะฮะ
ก็ผมว่ามันมีหลายช่องทางในการที่ช่วยช่วยกันสนับสนุน
เยอะเลยแหละ
ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องๆที่ไม่ได้อยู่โครงการจะไม่มีโอกาสแจ้งเกิดนะก็อาจจะมีผู้สนับสนุนรายอื่นแต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นเป็น
ครับ อืม
ช่องทางหนึ่งในการผลักดันน้องๆเยาวชนขึ้นมาเป็นนักกีฬาท
อย่างนี้ก็มองว่าในโครงการ
ี่ประสบความสำเร็จ
Sport Hero เนี่ยหมายถึงว่านอกจากว่า ส่วนของนักกีฬาที่โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยพอมาเข้าโครงการแล้วเนี่ยเรื่องของเม็ดเงินแล้วเรื่องการฝึกซ้อมระบบระเบียบอะไรนี่มัน
อ่า
มันมีส่วนสำคัญใช่ไหมฮะในการที่เข้ามาฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องมีระเบียบวินัยมากขึ้นฝึกซ้อมมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ส่วนหนึ่งด้วยใช่ครับเพราะว่า ถูกเพราะว่ามีการมอนิเตอร์ผลงานอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องไหมฮะ เป็นระยะระยะต่อไป
คนหนึ่งที่แหมต้องพูดถึงเพราะว่าช่วงนี้พอดี
อ่า
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนนี้ใช่เลยเพราะว่า
อ่ายกตัวอย่างเช่น
เพิ่งได้รองแชมป์อ่ะนะ
ทั้งสปอร์ตฮีโร่ทั้งผ่านเยาวชนแห่งชาติผ่านกีฬาแห่งชาติ
ครับ
ทีละ step ทีละ step จนกระทั่งขึ้นมาเป็นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาอาชีพตอนนี้น้องคนนี้จริงๆแข่งเยาวชนคงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์จะอายุสิบเก้า
เกิน
เพราะกีฬาเยาวชนแห่งชาตินี่กีฬาส่วนใหญ่จะสิบแปด
อืม ครับ
บางชนิดถึงจะสิบเก้าหรือว่ายี่สิบก็คือน้องครีม
ครับ ที่ล่าสุด
บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์
ที่ทำผลงานนะครับกับการแข่งขันแบดมินตันได้รองแชมป์
ครับ ใช่ฮะ
ได้รองแชมป์ที่สวิตเซอร์แลนด์
ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการ
เป็น
สปอร์ตฮีโร่ใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ใช่ใช่
เป็นตั้งแต่เด็กหญิงมาเลยถ้ากลับไปค้นดูนะครับเป็นตั้งแต่เป็นเด็กหญิงครีม
นักกีฬา
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านโครงการนี้แล้วก็ได้แข่งขันในหลายๆรายการจนกระทั่งขึ้นมาก็ไล่ๆกับน้องเมย์เพราะว่ารุ่นไล่ๆกันแข่งขันกันมาก็ก็หลายครั้งอายุสิบแปด สิบเก้านี่ตามๆกันมาอาจจะเป็นน้องอยู่สักปีสองปี
นี่อย่างนี้ถ้าเกิดอายุมากขึ้นจะเป็นพี่ครีมพี่เมย์ป่ะเวลารายงานข่าวเป็นพี่ครีมพี่พี่ครีมพี่เมย์
ประมาณนั้น แต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์เพราะว่าเล่นกันคนละแนวว่าน้องเมย์จะเป็นคนที่เล่นเหนียวแน่น
เหนียวแน่น
ประเภทอึด
แต่
อืม
น้องเมย์ประเภทอึด
ว่าน้องครีมนี่ประเภทมวยก็เป็นมวย fighter
ไม่ ไม่บุกเลย
น้องครีมเป็นมวยบุก
ฮะ
อ่างั้นเปรียบเทียบอย่าง เอ่อเกมล่าสุดในรอบชิงชนะเลิศโอ้โหคู่ต่อสู้ผมดูแล้วคนละไซส์เลยอ่ะมันมีส่วนไหมฮะ
ใช่ คือซุนยู่จากจีนเนี่ยในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบรูปร่างแล้วสูงใหญ่นะครับแล้วก็การที่เขายืนกลางคอร์ตเนี่ยมันเหมือนมันทำให้คอร์ตดูเล็กลง
อ่ามันเต็มคอร์ตหมดเลยอ่ะ
นะฮะ มันก็ทำให้น้องครีมเนี่ยเล่นยากซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าต้องพยายามที่จะให้ ซุนยู่เนี่ยเคลื่อนไหวหรือว่าวิ่งมากที่สุด
ครับ
การตีลูกแต่ละลูกเนี่ยต้องคือต้องวางแผนต้องคิดทุกช็อตซึ่งในเซตแรกเนี่ยก็พอสู้ได้นะครับแต่พอเซตที่สองเนี่ยพละกำลังมันเหลือน้อยแล้ว
ใช่
ก็ต้องต้องต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ
เรื่องของ ความแข็งแกร่งอาจจะต้องเพิ่มอีกนิดหน่อย
นะฮะ
แต่ก็น่าสนใจเพราะว่านี่เป็นรุ่นไล่ๆขึ้นมาทั้งนั้นเจอกันมาตั้งแต่ระดับเยาวชนด้วยกันก็เห็นว่าตอนนี้นักแบดมินตันโดยเฉพาะฝ่ายหญิงเนี่ยพวกที่ขึ้นมาจากเยาวชนตอนนี้กำลังมาแรง
ครับ กำลังมาในขณะที่พวกเก่าๆเริ่มลงนะ
เริ่มเริ่มลงแล้ว
เห็นชัดนะตั้งแต่ออลอิงแลนด์เนี่ยพวกมือเก่าๆของผู้หญิงจีนเนี่ยเริ่มเริ่มหล่นเริ่มหล่น
ครับ แพ้หมด ลีเซียวเร่ยหวังซีเซียนแล้วรายการนี้หวังอีหันซึ่งเป็นมือหนึ่งของรายการก็แพ้น้องครีมด้วย
ก็แพ้น้องครีม ใช่
นั่นแหละสิครับ
ถือมันเหมือนกับจะเป็นช่วงผลัดใบพอดี ครับ
อืม
อืมก็ก็น่าให้กำลังใจจะเป็นน้องครีมน้องเมย์น้องแนทนิชาออนโอ้โหอีกหลายคนน้องปอป้อพวกนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีพี่ตีเลยนะ น้องหมดเลย
เรียกเป็นน้องไปก่อนแล้วกัน
คงเป็นมีพี่จะนอนมั้ง
เมื่อไรจะเป็นพี่กันไหนไงจะได้น้องขึ้นมา
แต่ก็ถือว่าในส่วนของนักแบดมินตันหญิงของไทยนี้ก็ทำผลงานได้ดีครับเพราะ
ไม่
ครับเดี๋ยว
ส่วนใหญ่อย่างที่เนี่ยน้องต่างๆเนี่ยก็ทำผลงานสลับกันมาตลอด
ดีตรงขึ้น ขึ้นมาเป็นชุดอ่ะดีตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวไว้เชียร์ในสัปดาห์หน้าแล้วกันครับที่อินเดียในซูเปอร์ซีรีส์รายการที่สอง
ครับ
แต่ไปเจอพวก
เจอไซน่าเนวาลรุ่นนี้
ไชน่าเนวาพวก
โอ้โหนี่ตอนนี้นักแบดอินเดียกำลังแรงเหลือเกิน
ดีทั้งชายทั้งหญิง
นะครับ
ไว้ไว้ให้กำลังใจในสัปดาห์หน้า
ครับ
อ่ะก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับในส่วนของเยาวชนนะครับที่
โครงการ Sport Hero
อยู่ในโครงการของ Sport Hero แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของน้องๆเยาวชนครับตอนนี้ในส่วนของที่เป็นนักกีฬาครับก็ยังไงเนี่ยก็มีโอกาสในการที่จะเข้าเป็นหนึ่งในโครงการของ Sport Hero
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถมีชื่อเสียงแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับตัวเองให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับประเทศชาติด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาเปิดเกมกันต่อครับ